คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ จดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ หลงลืมสิ่งง่ายๆ สมาธิสั้น วิตกกังวล หากมีอาการเหล่านี้อยู่ เรามีตัวช่วยทำให้การทำงานของสมองมีความสมดุล ZUREE Brain Care Light โคมไฟถนอมสมอง เพียงเปิดใช้อย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมง สมองเสื่อม ภัยร้ายของผู้สูงวัย เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากความเสื่อมของสมอง พบบ่อยที่สุดคือโรคอัลไซเมอร์ ปัจจุบันพบผู้ที่อายุน้อยกว่า 60 ปี เป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดที่ชัดเจน แต่พบการดำเนินของโรคแบบค่อยเป็นค่อยไป กว่า 10 ปีจึงจะแสดงออกชัดเจน การตรวจพบและชะลอการเสื่อมของสมอง หากทำตั้งแต่ระยะเริ่มต้น จะช่วยลดความรุนแรงของโรคให้เกิดช้าลง จะดีกว่าไหม หากเรามีตัวช่วยรักษาสมดุลการทำงานของสมอง ปกติเซลล์ประสาทในสมอง สร้างกระแสไฟฟ้าในการเชื่อมและสื่อสารกันทำให้เกิดคลื่นสมอง มีวงจรการทำงานที่วัดความถี่ได้หลายระดับ คลื่นสมองระดับแกมมาที่ความถี่ประมาณ 40 เฮิรตซ์ทำหน้าที่หลักในการแก้ไขปัญหาความจำ การจดจ่อ เรียนรู้เรื่องต่างๆ ช่วยเชื่อมต่อและประมวลผลข้อมูลทั่วทั้งสมอง ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์พบว่า ในสมองของคนที่เป็นอัลไซเมอร์ มีคลื่นแกมมาลดลง และมีการสะสมของโปรตีนแอมิลอยด์บีตาและโปรตีนสายพันธุ์เทามากขึ้นผิดปกติทำให้เซลล์สมองค่อยๆฝ่อและเสื่อมลง ในปีคริสต์ศักราช 2016 ทีมวิจัยของสถาบัน MIT นำโดย Professor ชายลี่ฮุย ได้เผยแพร่งานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า แสง 40 เฮิรตซ์สามารถกระตุ้นคลื่นแกมมาในสมองของหนูที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ทำให้แอมิลอยด์บีตาในสมองลดลง และทำให้ไมโครเกลียที่ทำหน้าที่กำจัดของเสีย และซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ Professor หยางเวียนฮาน แห่งมหาวิทยาลัยการแพทย์เกาสง และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัย neuroscience หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้าน neuroscience ของไต้หวัน ได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนภายในเซลล์ประสาท เปรียบเทียบกันระหว่างเซลล์ที่ได้รับแสง 40 เฮิรตซ์กับเซลล์ที่ไม่ได้รับแสง 40 เฮิรตซ์พบว่าโปรตีนแอมิลอยด์บีตา โปรตีนสายพันธุ์เทา และ mTOR ที่ทำร้ายสมอง ลดลงอย่างมากในเซลล์ประสาทที่ได้รับแสง 40 เฮิรตซ์ นำไปสู่การพัฒนาโคมไฟ ZUREE Brain Care Light เป็นโคมไฟหลอด LED ที่ให้แสง 40 เฮิรตซ์โดยใช้ Multi Frequency Lighting Technology ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรทำให้ได้แสง 40 เฮิรตซ์กระตุ้นคลื่นแกมมาในสมอง ผ่านทางดวงตา สามารถอ่านหนังสือ ดูทีวี หรือทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่ระเคืองสายตา และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและผิวหนัง ได้รับการตรวจสอบคุณภาพจากสถาบันวิจัย เทคโนโลยีอุตสาหกรรม ITRI ไต้หวันเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบัน โคมไฟZUREE Brain Care Light ถูกนำไปใช้จริงในโรงพยาบาล สถานดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อม วัด และครัวเรือนต่างๆ ทั่วไต้หวัน ผลการใช้กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง วันละ 1 ชั่วโมง ติดต่อกันเป็นเวลา 6 เดือน พบว่าอัตราการเสื่อมของความจำและความรู้ความเข้าใจ ลดลงถึง 83% การฝ่อของสมองและการลดปริมาตรของเนื้อสมอง น้อยลงถึง 61% อีกทั้ง Professor หยางเวียนฮาน ยังได้นำ ZUREE Brain Care Light ไปใช้กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ 48 ราย โดยให้ผู้ป่วยได้รับแสง 4 ชั่วโมงต่อวัน จำนวน 5 วันต่อสัปดาห์ เป็นเวลา 3 เดือน ผลการศึกษาพบว่า ZUREE Brain Care Light ลดปัญหาพฤติกรรมและอาการทางจิต โดยเฉพาะอาการซึมเศร้าของผู้ป่วย และช่วยลดภาระของผู้ดูแล ซึ่งงานวิจัยนี้ได้รับรางวัลในเดือนมีนาคมที่งานประชุม ADPD ปี 2024 การบำบัดด้วยแสง 40 เฮิรตซ์ทำให้อาการผิดปกติเหล่านี้ลดลง คลื่นแกมมากับสมาธิยังมีความเกี่ยวเนื่องกัน นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสแกนสมองของพระทิเบตที่ฝึกสมาธิมานาน 20-30 ปี พบว่าสมองของพระเหล่านี้มีคลื่นแกมมาสูงมาก ซึ่งปกติสมองจะผลิตคลื่นแกมมาออกมาเพียงช่วงสั้นๆ ครึ่งวินาที แม้แต่อาสาสมัครที่ฝึกสมาธิอย่างน้อยวันละ 30 นาที ก็พบการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างและการทำงานของสมอง การฝึกสมาธิทุกวันอาจเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ฝึกใหม่ ในเมื่อวิทยาการปัจจุบันสามารถควบคุมคลื่นสมองได้ วัดฝอกวงซาน วัดทางพระพุทธศาสนาต่างๆในไต้หวัน จึงได้นำโคมไฟนี้ไปใช้กับสมาชิกและผู้ที่เข้ามาสวดมนต์ นั่งสมาธิในวัด เพื่อเสริมสร้างคลื่นแกมมาให้กับสมอง ผลจากการใช้งานมาระยะหนึ่งทำให้ทางวัดต่างๆ มั่นใจในโคมไฟนี้ว่าสามารถส่งเสริมการทำสมาธิให้ดีขึ้นได้จริง ทางเลือกใหม่ในการลดภาวะสมองเสื่อม และเสริมสร้างสมาธิด้วยการใช้โคมไฟZUREE Brain Care Light ในชีวิตประจำวันง่ายๆ เพียงวันละอย่างน้อย1 ชั่วโมง สมองสมดุล เพิ่มพลังใจ ใช้ZUREE